โอ้
โอเค
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
34,000สปิน
หัวคือแมนนี่
ไอ้คอมแมนต์จริงอะ ทุกคนผมมอบพลังให้ผม โปรดส่งดวงไว้ให้ผม <laughs>
กูบอกเลยกูตื่นมากูเปิดโทรศัพท์แบบ ไอ้เกมอัปเดตอยู่วะเห็น Discord เดี๋ยวชนเด้งขึ้นมาเกมอัปเดตแล้วกูแบบ กูลงไปอาบน้ำเลย
กระตุกจังเลย
น้อยหน่อยเนี่ย
แม่งกูได้ คิดถึงบ้านบ้านนา เนี่ยคิดถึงบ้านจนทนไม่ไหวอะไอ้เคียนี่เป็นในทัดมือถือมาส่วนกูเป็นในทัดก่อ
ไอ้ อ่า
เราจะกลับไปที่นั่นกันเบอร์โทรเราจะกลับไปที่บ้านเกิดเรา
อาเวทเป็น100 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ออดบอลไหมออดบอล
แอคคือแมน
เฮ้ย ไอ้แมน
ได้หมด
ออดบอลเปล่า
มันจะถึกกว่าเดิมไหมเปล่าไอ้เนี่ย
ไม่เอา ก็ถึกกว่าเดิม50%
มึงไปไกลเลยเลย
ก็ เลือดสัก100 ล้าน
กูไม่ต้องการสะสมมึงต่อ
คิวไหม
แต่
ไปแล้วเลส
ถ้าไม่ช่วย
อยู่เลยที่แม่งตรงกลาง
เยเกอร์ holy
ว่ามันคิดเหรอเนี่ย
เย้เกอ
กูเหลือกี่ขวด
แอคคือแมน
อีได้คอมแมน
สร้างแล้วสร้าง
holy shit
เออกูมีอยู่ขวดเดียว
ไอ้กูได้แต่เลสว่ะอีพี
กูไม่แปลงร่างแล้วกูไปใส่ ไอ้คิวเราไปถามแฟนมันเนี่ยแข่งท่านภาพฟิลิปปินส์ใส่ผ้าเตี่ยวต่อยกันจริงว่ะ
ว้า เบลอ
ปัญหาคือเกรดไม่ใช่
กูไม่ได้แปลงร่างอยู่แล้วไอ้แม่ง
เยเกอร์
ไม่ได้แปลงร่างแล้วมั้ง
โอ้มึงว่าได้แล้วตกใจหมด
อะไรกูเมื่อกี้ฟังเป็น
ไอ้ตระกูล
เกอร์ไอ้เหี้ยระดับ
โดนจับไอ้เหี้ยโดนจับที่ไหน
ระดับ special ไอ้เหี้ย
โอ้ย
วันต่อมา Discord ถูกแบนนะ
โอ้โห เอ้ยกูเริ่มสงสัยแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงหมื่นสองหมื่นมึงจะได้กันไหมเนี่ย
ไม่น่า
ได้ได้
กูคงไม่น่าออก
เดี๋ยวก็ได้
กู30,000แล้วมันไม่ออกมึงคิดว่าไงไหล
เฮ้ยกูได้แล้ว Helos
เออได้
คุย
ไอ้เหี้ย
กูสปินหมดไปเลย
กูได้แล้วเอาว่ะ
น่าเศร้า
เฮ้ยน่าเศร้านะครับ spin
ว้าว
อุ้ย
20,000 30,000ของเขาเฮ้ยมันยังไม่ถึง5,000มั้ง
เกินเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยพีกรีดร้องเลย
เกิน
หมดไปเลยอะ
กูกดไป 5,000 เนี่ยกูได้
แม่งรอไป 7-8,000แล้วไอ้เหี้ยรอ
กาลิ
เนี่ยรอบ
7-8
อัน
นี้มาไวๆรอบนี้มาไว
กูรู้ครับดูให้หน่อยครับ perk ดีไหม
ตำราตำรา
ฮะ
ชื่อเปิร์ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วก็กากเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอ้ เชียออเดอร์รีว
กาก
เบลอ กูดูดิไอ้เหี้ยได้แต่ของเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นั่นนั่นนั่นนี่ perk อะไรวะ perk อะไรวะ
ไทยแลนด์สเตย์
complete 100 rate ไอ้เหี้ยกูลงอีก2 รอบก็
อาเลสกูจะระเบิดบ้านมึงไงไอ้เฮีย
มา
เบลอ
เก็บวะ
มาอะไรอ่ะกูใส่อะไร
อย่าบวกนุก
ได้ไง
อ่ะเปลี่ยน skill จากกูบอก
กูบอกว่าแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
เอ้ยไม่ได้ปะไม่ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมันเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูบอกแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าให้ชนพี่โรดเดี๋ยว
ไม่
เข้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยชนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ต้องต่อยหรอกนะ
ยัดยัดยัด
เดี๋ยวโดนต่อย
นี่อ่ะ
มันก็ปาได้แค่ cap damage แค่นั้นแหละเฮียมันปาเยอะไปกว่านั้นไม่ได้หรอก
ปลาล้วน
ได้เอฟเฟกต์
37 ล้านเนี่ย1 นาที 48วิ
แอคคือแมน
ที่แอคเวทอีกแล้ว
ตกใจหมดอยู่ดีๆพี่ก็ตะโกนออกมานึกว่าได้แล้ว
ได้ไฟสีม่วงมาเอฟเฟกต์
เล่น
มันเป็น
ไอ้เหี้ย
เลสอีกแล้วตะโกนเลยได้กระโดดเฉีย
เลส ไอ้ท่า execution น่ะไอ้ เอา avenging execution น่ะไอ้ท่าที่ มาเอาดาบปาดไททัน7ตัวที่อยู่ขวางทางอยู่นี่คือมันที่มันเคยบอกว่ามันเสียไอ้ durability ดาบอะตอนนี้มันยังเสียอยู่ไหมกูไม่มีใครตอบ
นั่นน่ะสิ ว่ากูไม่มีนี่นา
ได้ตำรามไม่ตอบอ่ะ
ไม่รู้มึงถามใครเนี่ย
มึงจะถามทำเหี้ยอะไรไม่มีคนไม่มีใครมีนอกจากมึงไงมึงไม่ลองดิสัส
ถามพี่เนี่ย
เออโอเคโอเคโอเค
เดือดแล้วเดือดแล้วไอ้เหี้ย
แต่กูจะใส่ ฟิตจะ
ฟิตพ่อมึงไงเหี้ย ไอ้สัส
อ่า เก็บไว้ให้กูแล้วกันเนี่ย
กูเอาไปแลกหายรอดีกว่า
แลกอีกรอบเลยมันจะแลกได้เหรอมันควรจะได้เหรอเนี่ย
โอ้ ย มันก็ต้องมีแหละคนอยากได้โอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ย ฟิตอันที่สาม ไง ไอ้ หมายึดแหม่มไอ้ พ่อไม่เหี้ย มึงไปเล่นกับพ่อมึงไง เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไว้ก่อน
ทิ้งส่งมาทิ้งเข้ามาหนึ่งอัน
ส่งไปก่อน โอ้ย กูจะไม่เหลือสล็อตแล้วนะมันจะเป็นฟิตหมดแล้วนะ กูเลยเป็นบ้า กูอยากได้เฮดล็อต ใครก็ได้ เอามันลงที ไอ้เฮดล็อตมันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะมันก็ เชี่ยมันก็ยากจริงๆอ่ะกูได้ฟิตมาสามอันแล้ว สุดยอดจริงๆ คุณเห็นนั่นไหม สปินศูนย์สปิน ใช่ ผม trade มา สุดท้ายแล้ว ผม trade เฮดลอสมา